ฮัลโหลค่ะโอ๊ตว่าไงคะ
ข้าวโอ๊ตเหรอ
ค่ะตอนนี้กำลังจัดอุปกรณ์ค่ะจะมีเวิร์กช็อปกับเด็กๆค่ะ คุยได้ค่ะข้าวโอ๊ตว่าไง โอเคไม่เป็นไรนะค่อยๆเล่าค่ะ พี่ตอนนี้รู้สึกไม่โอเคมากเลยหนูอยากทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ย มีวิธีการไหนไหมที่แบบ ที่หนูจะผ่านตรงนี้ไปได้ เฮ้ยสิ่งหนึ่งที่ เรารู้สึกได้คือแทนที่เขาจะเลือกทำอะไรสักอย่างตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เขาเลือกมาหาเรา
ปัญหาของจังหวัดน่านก็คือมันไม่มี playground พื้นที่ให้เด็กได้แสดงออกได้ปลดปล่อยพลังอย่างจริงจัง
เรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเดียวเลยดีกว่าค่ะ ไม่มีอะไรให้เด็กๆวัยรุ่นทำเป็นเมืองที่แบบเงียบ เงียบฉี่อะ
การที่เด็กขาดพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งไปหรือว่ามิติใดมิติหนึ่งไปครับการเติบโตของเขามันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับปัญหาที่ตามมาครับก็จะเป็นปัญหาที่เด็กไม่สามารถเข้าใจตัวเอง ไม่สามารถเข้าใจสังคม และไม่สามารถปรับปรุงพฤติกรรมหรือว่าพยายามเข้าสังคมให้ดี
ปัญหาบางอย่างมันรอให้พร้อมไม่ได้อะค่ะ ทางสถิติเขาก็บอกมาแล้วว่าโอ้น่านกำลังมีปัญหานะทางด้านการซึมเศร้าและฆ่าตัวตายโดยเฉพาะเด็กอายุ 15-19 ปี ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราบอกว่ารอเมื่อพร้อมอะแต่เด็กไม่รอเราอะ เวลามันผ่านไปแต่ละวันอย่างเงี้ยช่วงวัยของเขากว่าเขาจะผ่านไปได้มันลำบากนะสำหรับเขา เท่าที่เราได้แหละเท่าที่เราไหวตอนนี้เราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น จริงๆเราเป็นคนที่ อยากมาเที่ยวน่าน แล้วก็มาตกหลุมรักน่าน เพราะว่ามีธรรมชาติที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าพอเราพูดคุยกับเด็กๆไอ้ความที่แบบว่าสถานที่ธรรมชาติภูเขาล้อมรอบเนี่ยกลับกลายเหมือนกับว่าปิดกั้น พวกเขาบางอย่างในการเดินทางออกไปเรียนรู้ในการพบเจอผู้คนใหม่ๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยบริบทของสังคมน่านนะคะพ่อแม่หรือว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เงี้ยจะออกไปทำงานข้างนอก ส่วนใหญ่เด็กๆเขาก็จะอยู่กับคุณตาคุณยาย ด้วยความที่วัยค่อนข้างห่างกันมี generation gap อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาหลักๆอยู่ 2 แบบ ก็คือเรื่องของการเรียนรู้การเลียนแบบหรือว่าการเข้าสังคม อีกอันนึงจะเป็นเรื่องของทางจิตใจ วัยต่างกันมาก พูดคุยไม่เข้าใจ เด็กก็เลือกที่จะแบบว่า ไม่พูดไม่สื่อสาร แล้วก็เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือผลกระทบทางด้านสุขภาวะทางจิตใจ ใช่ค่ะ
ชื่อไนท์ครับวัธิกรธนกิจกร ตอนนี้เป็นผู้ดูแลที่หลบฝนอยู่ครับ ผมเคย เป็นซึมเศร้าเนาะ เราต้องงัดตัวเอง เราต้องสู้ เราต้องเสียพลังใจ เรา burn out อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมได้ยินได้ฟังมานะ ผู้ใหญ่เขาจะบอกว่า คุณเป็นเด็ก คุณเครียดอะไร คุณก็แค่เรียนไปอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่า สังคมหรือผู้ใหญ่ force ให้เขาเป็นบางอย่างหรือเปล่า เขาไม่ไหวบ้างได้ไหมอย่างเงี้ยเขาลองช้าลงได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
ที่หลบฝนเราตั้งใจที่จะเสริมสร้างทักษะทางด้านสังคม แล้วก็อารมณ์ให้กับเด็กๆเยาวชนที่น่าน มันมีสโลแกนหนึ่งของที่หลบฝนที่เราใช้คำว่ามันไม่มีใครอยากเปียกปอน จะเน้นที่เด็กเยาวชนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเวลาเขามีปัญหาเวลาเขาแบบไม่สบายใจอะไรอย่างน้อยให้มาพักที่หลบฝนก่อนก็ได้ มาพูดคุยมาเล่นเกมมาทำอะไรสักอย่างเราอาจจะไม่ได้แบบเยียวยาได้ทั้งหมด แต่อยากให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพร้อมแล้วค่อยออกไป ไปเจอแบบพายุฝนของเขาอีกครั้งเนี่ยค่ะ ใช้คนละแผ่น เอ้ย คนละ4แผ่นอะ
โอเค
เหมือนรอบหน้าเรา
นั่นสินะ
หนูร้องแล้วนะ
สำหรับกิจกรรมพรุ่งนี้เดี๋ยวที่เราจะเตรียมจะมี2โรงเรียนบ้าน
หนูเป็นเด็กเก็บตัวไม่มีเพื่อนแล้วก็ ที่บ้านทำงานแบบ ไม่มีเวลาที่ ตรงตัวอะไรเงี้ย ปัญหาของหนูจริงๆก็คือคงจะเป็นอะไรที่ไม่ ไม่มีใครคุยด้วยมั้งคะ
แล้วปัญหาของเราคือมันไม่มีใคร
ไม่มีใครฟัง
ใช่ มันไม่มีใคร support ด้วยอะไรเงี้ย อย่างตัวหนูหนูชอบถ่ายรูปเมื่อก่อนหนูอยากเป็นช่างภาพมาก แต่ครอบครัวบอกว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ย มันเคยมีช่วงหนึ่งที่ดิ่งถึงขั้นแบบว่าเมื่อไหร่มันจะตายตายไปสักทีมาอะไรเงี้ย แต่พอมาอยู่กับพี่ๆอ่ะรู้สึกเหมือนมันฮิวดึงขึ้นมาได้เหมือนว่าเฮ้ย ถึงแม้ที่บ้านจะไม่มีใครสนใจอ่ะ แต่พวกพี่ๆเขายังเห็นค่าเรานะเว้ย พอมาอยู่เนี่ยเราได้จับกล้องพี่ๆเขาก็บอกเอ้ยเนี่ยถ่ายรูปสวยนะไปเป็นตากล้องได้แต่ว่าทางบ้านเขาไม่ support ในด้านนี้ เป็นพี่ๆที่ support
จริงๆ อย่างเมื่อก่อนเราใช้คำว่า alternative space สำหรับที่หลบฝนก็คือพื้นที่ทางเลือก ก็คือให้เด็กๆเป็นคน create เลยว่าอยากทำกิจกรรมอะไร เราเคยจัดหนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกหนังอะไร อยากขายอะไรไหม เราขอให้มีอย่างน้อย3ข้อ คือการอยู่ร่วมกัน ใส่ใจกัน และเคารพกัน
ตอนแรกที่เจออะตอมอ่ะตอนนั้นผมยังเป็นครูอยู่ที่น่านเนี่ย พอเราลงไปในเมืองอ่ะเราก็เห็นว่ามันมีพื้นที่นี้ที่ดี เออเราเห็นว่าเด็กในโรงเรียนเราอ่ะก็อยากมีความสุขอยากมีสุขภาพจิตที่ดีอยากมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกเนี่ยครับ เรามามองว่า จริงๆแล้วอ่ะ มันจะอยู่อย่างยั่งยืนหรือว่าอยู่ในระยะยาวไม่ได้เพราะว่าอะตอมใช้ทุนของตัวเองทั้งหมด
สิ่งที่มาพร้อมกับไนท์คือแนวคิดที่แบบว่า มันต้องมีระบบ มันต้องมีความยั่งยืน ใช่มันไม่สามารถควักเนื้อตัวเองออกไปเรื่อยๆได้ไม่งั้นวันหนึ่งถ้าเราหมดก็คือเราไม่สามารถทำต่อได้แล้วแล้วเด็กๆล่ะแล้วสิ่งที่เรา มองว่าอยากจะทำต่อไปล่ะ
ค่อยๆทำโมเดลค่อยๆเรียนเกี่ยวกับการทำให้มันเป็นธุรกิจขึ้นมาเราบ่มเพาะพอเราเข้าโครงการเราอะไรเงี้ยเรามีความหวังมากขึ้นที่มันจะทำให้มันแบบมันยั่งยืนขึ้น
จริงๆมันเกือบจะเป็นช่วงที่แบบว่าพีคของที่หลบฝนก็คือโอเคเริ่มมีคนรู้จักเรามากขึ้นเริ่มมีการจ้างงานเริ่มมีแบบการไปออกเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือวันนั้นเลยวันที่แบบเราไปทำเวิร์กช็อปที่กรุงเทพเลยที่เราแบบน้องติดต่อไปว่าที่น่านน้ำท่วม ใช่ เพราะว่าสิ่งนี้ทำงานกับใจเราเยอะมากๆค่ะมันไม่ใช่แบบว่าเราแบบคิดถึงมูลค่าเงินหรือมูลค่าอะไรนะคะแต่มันคือความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้คือสิ่งที่มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มแรกอะแต่มันเสียหายไปแล้วมันก็กลับคืนมาไม่ได้ อันเนี้ยน้องเขียนให้ อันเนี้ยเป็นแบบแผ่นลงทะเบียนแบบ วันแรกเลยนะที่แบบจัดกิจกรรมที่หลบฝน แต่ไปหมดแล้ว โปรเจคเตอร์เครื่องนี้เป็นแบบโหเงินเก็บของพวกเราเลยที่แบบอยากให้แบบเป็นพื้นที่ฉายหนังทำกิจกรรมแต่ไปกับน้ำหมดแล้วเนี่ย แล้วนอกจากสิ่งที่เสียหายมันคือ การต้องย้ายออกจากบ้านทั้งสองหลังที่เรารู้สึกว่ามันมีความทรงจำมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของที่หลบฝนตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่แบบเราต้องทำก็คือ มันก็ต้อง move on
มันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าเราจะทำแบบเดิมไม่ได้ เราจะแบบควักเงินตัวเองทำโปรเจกต์อย่างเดียวไม่ได้
งั้นเราเข้าไปโรงเรียนดีกว่า ทำงานเชิงรุกดีกว่าก็เริ่มทำโครงการเริ่มทำโปรเจกต์อะไรที่เข้ากับโรงเรียนมากขึ้น มันก็เป็นโอกาสที่เรายังคงได้เป็นที่หลบฝนให้กับเด็กๆและน้องๆอยู่อาจจะเป็นแค่แบบว่าที่หลบฝนไม่ใช่สถานที่แล้วแต่ที่หลบฝนคือพวกเรา คือผู้คนต่างๆใช่
ทำเป็นบทเรียนขึ้นมาเรียกว่า Social and Emotional Learning ซึ่งมันมีอยู่แล้วในต่างประเทศแต่เรามาปรับให้เข้ากับบริบทในต่างจังหวัดและประเทศไทยก็คือการเรียนรู้ทักษะทางด้านสังคมและอารมณ์
ตอมเชื่อว่ามนุษย์มีสัญชาตญาณในการเรียนรู้ในตัวอยู่แล้วสามารถเรียนรู้ดิน หินทรายธรรมชาติเรื่องเชฟเรื่องอะไรก็ตามให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ที่สำคัญที่สุดอะค่ะมันคือการที่เขาต้องเริ่มรู้จักตัวเองก่อนตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงฉันเป็นแบบไหนฉันชอบอะไรฉันอยากทำอะไร
รู้สึกอยากสื่อออกมาเป็นตัวเองผ่านทางอารมณ์ครับ ก็เลยวาดเป็นต้นไม้ที่แห้งๆใกล้ตายครับ คนที่มีความรู้สึกทุกข์ใจแล้วก็มันเหนื่อยจนจะไม่ไหวแล้วครับ พอดีผมอยากเรียนแพทย์ครับ แล้วมันก็ผมรู้ครับว่ามันยากมาก แต่ก็ พยายามอยู่ครับ ก็เลยรู้สึกกดดันหน่อยครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เราจะใช้สีนี้ชื่อว่าเกมธาตุทั้งสี่มีอะไรนะดินน้ำลม ไฟ โอเค หลังจากนั้นพอเขารู้จักตัวเองแล้วเขาจะเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อแล้วคนอื่นล่ะมันจะเป็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์แล้วค่ะนอกจากเราเรียนรู้ตัวเองแล้วเราสามารถเรียนรู้เพื่อนใช่ไหม ถ้าเพื่อนเป็นธาตุไฟเพื่อนจะทำงานยังไงคะเพื่อนจะทำงานเร็วใช่ไหมโอ้เพื่อนจะมีความกระตือรือร้นมีพลังงานสูงมากถ้าเพื่อนเป็นธาตุน้ำเพื่อนต้องการอะไรเอ่ย เพื่อนต้องการเวลาเก่งมากค่ะ
สิ่งที่แบบมันออกมาทุกครั้งที่ทำกิจกรรมคือเด็กเด็กจะสะท้อนออกมาว่า เอ้ยจริงๆแล้วอ่ะมีคนเหมือนเราด้วยกับอีกอันนึงคือโอ้มีคนแบบนี้มีคนคิดต่างกันอย่างนี้แล้วเขาก็ไปคุยกัน
ผอ.เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่เข้ามาทำกิจกรรมที่สำคัญที่ช่วยเหลือเรื่องด้านจิตใจเด็กที่เขามีปัญหาอยู่ทำให้เราแก้ปัญหาได้ทันแล้วเป็นตัวกลางที่จะช่วยเสริม ช่วงวัยเด็กเนาะว่าเขาขาดตรงนี้นะคะขาดคนที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กก็มีภาวะหรือโรคซึมเศร้า เยอะมากๆเขารู้สึกไม่มีค่าแล้วก็ไม่ภูมิใจในตัวเองและสิ่งที่เขาอยากจริงๆเลยก็คือเขาไม่ได้อยากรู้สึกอย่างนี้เขาอยากรู้สึกหายเขาอยากเป็นปกติ
ที่หลบฝนจำเป็นค่ะและอยากให้มีที่หลบฝนครับทุกจังหวัดค่ะขอแค่มีที่ให้เด็กๆที่รู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยเขามีที่ได้ให้ไปหลบฝนได้ ก็พอแล้วค่ะ
เขาอาจจะแบบมีความอึดอัดในใจที่ไม่สามารถบอกใครได้ก็เลยแบบ อยากให้ที่หลบฝนเป็นที่พื้นที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้แบบเล่าเรื่องราวต่างๆ
วัตถุประสงค์ที่หลบฝนสร้างมาดีมากครับเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กได้มีคนรับฟังเปิดพื้นที่ให้เด็กได้แสดงความเป็นตัวเอง ได้มีความซื่อสัตย์ต่ออารมณ์ตัวเองนะครับหลังจากนี้ถ้าเราพูดถึงคำว่าที่หลบฝนคืออะไรเด็กจะเข้าใจว่านี่คือ safe zone ของเขานี่คือพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ให้เขาเนี่ยได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์
ขอบคุณทั้งตัวเองแล้วก็ ทั้งเขาที่แบบเจอกันแบบที่ผ่านมาที่มัน หายไปหมดเลยคือแบบ อาจจะเพราะว่าเรา ได้มาเจอเพราะว่าเราแบบได้มาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ในขณะที่แบบว่า เด็กๆเขาบอกว่าเขาอยากมีตัวตนเขาอยากมีคุณค่าจริงๆเราก็ขาดนะ จริงๆเราก็อยากมีความรู้สึกไม่ต่างจากน้องๆเขาเลยอะค่ะ ดังนั้นการที่แบบว่า มีน้องคนหนึ่งมาบอกว่าการมีอยู่ของเรามันสำคัญนะอะไรเงี้ย มันตอบโจทย์เราแล้วว่าโอเค เรามีคุณค่าบางอย่างอยู่
จริงๆแล้วอ่ะทุกคนอ่ะเป็นที่หลบฝนให้กันและกันได้มันไม่ได้ยากเกินไปขนาดนั้นแค่อยู่ด้วยกันใส่ใจกันเคารพกันแล้วก็ แบ่งปันเวลาและพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างถ้าพอจะเป็นไปได้ถ้าเราไหวเงี้ยครับ
จริงๆอันดับแรกอะที่เราทำที่หลบฝนเราแค่อยากจะช่วยกันสื่อสาร ไปถึงหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือใครก็ตามว่าสุขภาวะทางจิตใจของเด็กมันสำคัญนะอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ เราเคยใช้คำนึงว่าอยากให้ที่หลบฝนมีอยู่ทุกที่ เราอยากให้แบบ ที่หลบฝนมันกระจายออกไปอะอยากให้ทุกคนสามารถเป็นที่หลบฝนให้กับใครสักคนหรือเด็กสักคนได้เสมออะไรเงี้ย